ครับจากกรณีสำนักงานคุ้มครองทางการเงินและนวัตกรรมแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียหรือว่า ดี เอฟ พี ไอ สั่งยุติการดำเนินงานของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์หรือว่า เอส วี บี ซึ่งเป็นสถาบันการเงินที่เน้นให้บริการกับผู้ประกอบกิจการสตาร์ทอัพในซิลิคอนวัลเลย์เนื่องจากวิกฤตสภาพคล่องและการไม่ประสบความสำเร็จในการขายหุ้นเพื่อเพิ่มทุนนะครับเรื่องนี้เจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนั้นก็บอกว่ารัฐบาลสหรัฐยังคงมีความเชื่อมั่นในระดับสูงต่อกลไกภาคการธนาคารของประเทศมีความยืดหยุ่นเพียงพอและหน่วยงานที่ตรวจสอบเนี่ยมีกลไกที่มีประสิทธิภาพเพียงพอเพื่อบริหารจัดการกับสถานการณ์ลักษณะนี้อย่างไรก็ตามเธอยอมรับว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นกับ เอส วี บี นั้นเนี่ยกำลังเป็นสิ่งที่น่ากังวลขณะที่ทางด้านเซซิเลียรูสที่ปรึกษาด้านนโยบายเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันนะครับหลังวิกฤตการเงินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าภาคการเงินและการธนาคารของสหรัฐมีการปฏิรูปมากยิ่งขึ้นรวมถึงมีการทดสอบภาวะวิกฤตทางการเงินอย่างสม่ำเสมอรัฐบาลสหรัฐจึงยังคงเชื่อมั่นว่าจะไม่เกิดปรากฏการณ์โดมิโนซ้ำรอยเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ดี เอฟ บี ไอ ได้ให้เหตุผลในการสั่งปิด เอส วี บี เพื่อคุ้มครองเงินฝากของประชาชนและก็ขอให้สถาบันคุ้มครองเงินฝากกลางหรือว่า เอฟ ดี ไอ ซี เป็นหน่วยงานรัฐบาลกลางเข้ามาจัดการทรัพย์สินต่อซึ่ง เอฟ ดี ไอ ซี นั้นออกแถลงการในเวลาต่อมาว่าจะทำการขายทรัพย์สินของธนาคารเพื่อนำเงินมาจ่ายให้แก่เจ้าของบัญชีและเจ้าหนี้โดยเจ้าของบัญชีเงินฝากซึ่งมีหลักประกันจะสามารถเข้าถึงเงินฝากส่วนที่ได้รับการคุ้มครองก็คือ สองแสนห้าหมื่น ล้าน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคุ้มครองเอาไว้ได้ประมาณสัก แปดล้านเจ็ดแสน บาทนะครับต่อหนึ่งบัญชีภายในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้ก็คือภายในวันนี้จากข้อมูลของ เอฟ ดี ไอ ซี ระบุนะครับว่า เอส วี บี ให้บริการกับธุรกิจสตาร์ทอัพตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนการล่มสลายถือเป็นสถาบันการเงินขนาดใหญ่อันดับที่ สิบหก ของสหรัฐครับมีทรัพย์สินเนี่ย สองแสนเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ เจ็ดจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทและการปิด เอส วี บี ถือเป็นการล่มสลายของสถาบันการเงินครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ธนาคารวอชิงตันมิวชวลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
แน่นอนว่าตอนนี้บรรดาเหล่านักลงทุนในสหรัฐนะคะก็เริ่มออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลสหรัฐค่ะเข้ามาผลักดันให้ธนาคารรายอื่นเข้าซื้อทรัพย์สินของ เอส วี บี ด้วยนะคะเพราะกังวลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบรรดาธุรกิจต่างๆโดยที่นายเดวิดแซกนักธุรกิจและอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทคโนโลยีออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเป็นการระบุผ่าน Twitter นะคะบอกว่านายเจอโรมพาวเวลรัฐมนตรีขออภัยค่ะประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอยู่ที่ไหนนางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอยู่ที่ไหนอยากให้เข้ามาหยุดวิกฤตนี้เดี๋ยวนี้และประกาศว่าผู้ฝากเงินทุกคนจะปลอดภัยส่งมอบ เอส วี บี ให้กับธนาคารระดับท็อปสี่แล้วก็ดำเนินการก่อนที่จะเปิดตลาดในวันจันทร์นี้ด้วยไม่งั้นเนี่ยวิกฤตจะแพร่กระจายอันนี้คือมุมมองแรกของนักลงทุนคนแรกนะคะนักลงทุนคนที่สองค่ะนายมาร์คซัสเตอร์ได้กล่าวนะคะในทำนองเดียวกันเลยบอกว่าผมคิดว่านี่คือสิ่งที่พวกเขากำลังดำเนินการและคาดหวังว่าจะได้เห็นแถลงการภายในวันวานนี้นะคะวันอาทิตย์และเราจะได้เห็นการไม่ฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ในวันจันทร์นี้ต้องเลวร้ายแน่ๆอีกคนหนึ่งนายบิลแอคแมนนักลงทุนอีกรายหนึ่งนะคะระบุบอกว่ารัฐบาลมีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงในการแก้ไขปัญหานี้ก่อนที่จะกอบกู้สถานการณ์ไม่ได้ เพราะว่าการปล่อยให้ เอส วี บี Financial ล้มโดยไม่ปกป้องผู้ฝากทุกคน จะทำให้โลกตื่นรู้ว่าเงินฝากแบบไม่มีประกันนั้นคืออะไรนะคะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าประชาชนคนอเมริกันนั้นเนี่ยก็เริ่มเกรงว่าธนาคารอื่นๆนั้นเนี่ยจะส่งผลเนี่ยครับกระทบจากธนาคาร เอส วี บี ก็จะแห่ไปถอนเงินนะฮะพอแห่ไปถอนเงินเนี่ยมันจะเกิดกรณีแบงก์รันเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าธนาคารนั้นเนี่ยไม่มีเงินสดเนี่ยให้กับทางด้านคนที่ไปถอนก็จะต้องเอาเรื่องของตัวพันธบัตรต่างๆเนี่ยมาขายขายออกไปเนี่ยขายแบบขาดทุน
อืม ค่ะ อืม
นะฮะทีนี้มันก็จะเกิดเป็นโดมิโนเนี่ยล้มกันไปหมดนะครับ